วิธีคิดเชิงสานสัมพันธ์
สาย สานสัมพันธ์
สานสานสัมพันธ์ ก็พูดง่าย ๆ ว่าเป็นคนที่แคร์คน
อ๋อ
ให้ความสำคัญกับคนเป็นหลักนะคะ
อ๋อ
ซึ่งเวลาวิธีคิดหรือวิธีเล่าเรื่องหรือวิธีการสื่อสารของเขาอะ ก็จะพูดถึงคนนั้นคนนี้คนโน้นอยู่เรื่อยเลย
อืม
จะเล่าถึง เล่า เล่าอะไรก็เดี๋ยวคุณพ่อเคยสอนว่า คุณแม่เคยบอกว่า เพื่อนเป็นคน อย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นคนที่เชื่อมโยงทุกอย่างเกี่ยวกับคนในชีวิตของเขา
อืม อ๋อ
ดังนั้นความเหงาของเขาก็เลยขึ้นอยู่กับคน
ขึ้นอยู่กับคนอื่นด้วย ที่สำคัญ
คนอื่นเป็นหลัก
อืม
เช่น เอ่อ ปกติแล้วก็ ก็คือสมมุติเขารักใครเป็นพิเศษ คือเขา ลินใช้คำนี้นะ คนที่มีสีแดงในมุมมองของ Emergenetics อะค่ะ คนที่มีสีแดงเยอะอะ เปอร์เซ็นต์ใน Emergenetics มันจะเป็นออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าเปอร์เซ็นต์เยอะอะค่ะ เขาจะเป็นคนที่มีเพื่อนหลายวง
อา
เคยเจอไหม คนที่มีเพื่อนหลายวงไปไหนก็รู้จักทุกคนไปหมดเลย
อา
สนิทกันไปหมด
อา
แต่จริง ๆ แล้วอะ คนที่เขาเลือกว่าสนิทจริง ๆอะ เขาเลือกเอง ทุกคนอาจจะคิดว่าสนิทกับเขา
อา
แล้วก็รู้ความลับบางอย่างของเขาด้วยนะแต่คนที่เขาจะบอกว่าสนิทจริง
อา
ๆอะ มีอยู่ไม่กี่คนหรอก แล้วเขาจะเป็นคนบอกเองแต่ทุกคนจะคิดว่าสนิทกับเขาหมด
อา อา อ๋อ
เหมือนวงปีอะ วงมันเยอะอะ
เอออาๆๆ
ววงปีต้นไม้
อา
<chuckles> วงมันเยอะ ค่ะ คิดภาพขนมชั้นก็ได้ เออมันมีหลายชั้น
อืม
แต่คนวงในอะก็จะมีความหมายมากที่สุด ก็จะงอนที่สุด
อืม
โกรธกันที่สุด
อา
นะคะ แต่กลุ่มที่มีเปอร์เซ็นต์ที่น้อย เปอร์เซ็นต์ที่น้อยไม่ได้แปลว่าไม่ชอบความสัมพันธ์ แต่รูปแบบของความสัมพันธ์ของเขาอะจะเป็นเหมือนไข่ดาว
อา
มีไข่แดงแล้วก็ไข่ขาว จบ พอ วงในกับวงนอก ถ้าเธอทำนิสัยไม่ดีกับฉัน ฉัน ฉันจะขยับเธอไปเป็นวงนอก แล้วถ้าเกิดเธอยังทำต่อไปอีก เธอจะออกนอกจักรวาลของฉันไปเลย พวกเนี้ยไอ้พวกเลิกคบคนไปเลยอะ
อ๋อ อา
วงพวกวงปีอะไม่ค่อยเลิกคบใครนะ
อา
แล้วก็สนิทกันมาตั้งแต่อนุบาล สนิทไปยันมหาลัยจนทำงาน จน จนมีลูกก็เอาลูกมาเล่นกัน
อา อืม
แต่พวกไข่ดาวเขาจะเป็นแบบรักใครอยู่ในวงก็คือพวกของฉันเป็นกลุ่มเป็นก้อนตรงนี้
อืมก็อยู่กับฉัน
ออกมานอกก้อนเหงา
อื
ไปที่นั่นคนต่อให้คนเยอะแค่ไหน
ม
แต่เพื่อนของฉันคนนี้ไม่มาด้วยเหงา อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทำอะไรนั่งแชทกับเพื่อน โทรหาแม่
อืม
คือ
อืม
คุยกับคนวงใน
มันก็เออ ก็คุยอยู่กับคนที่อยากคุย